ชายหัวล้านค้ายาคนนี้กำลังรุกตำรวจหญิงในรถ เธอผลักเขาออกไป เขารีบหยิบเงินก้อนหนึ่งแล้วให้เธอเล่นด้วย แต่ตำรวจหญิงกลับบอกว่าน้อยไป หลังจากนั้นชายคนนั้นก็หยิบแป้งหนึ่งถุงให้เธอไปรายงานผู้บังคับบัญชาของเธอ ตำรวจหญิงเทออกครึ่งหนึ่ง จะเอาไปใส่กระเป๋าตัวเอง จู่ๆก็ได้ยินเสียงบีบ เธอพบโทรศัพท์ที่ซ่อนอยู่ และพบว่าทั้งหมดถูกบันทึกไว้แล้ว ฝ่ายตรงข้ามสาดแป้งใส่หน้าเธอทันที แล้วเปิดประตูรถแล้ววิ่งหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงชักปืนอย่างใจเย็น เสียงปืนดังขึ้น ยิงเข้าที่หัวชายคนนั้น เธอพยายามลากร่างชายหนุ่มไปที่พุ่มหญ้า จากนั้นก็มีเสียงมาทำลายบรรยากาศ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปด้วยกล้องของเธอ ตำรวจดึงปืนออกมายิงขึ้นฟ้าสองครั้ง หญิงสาวทิ้งกล้องแล้ววิ่งหนีไป ตำรวจหญิงไม่ไล่ และหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแจ้งกับหัวหน้าแฮงค์แล้วไล่ตามหญิงสาวเข้าไปในป่า ตะโกนว่าตัวเธอเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบฆ่าคนร้ายค้ายา หญิงสาวกลับเชื่อเธอ ก้าวขาสั่นออกมา ตำรวจหญิงหลอกเธอ บอกว่าตำรวจจะไม่ฆ่าคนตามอำเภอใจ ณ ตอนนี้เพื่อนร่วมงานของเธอกำลังพูดอยู่ในเครื่องส่งรับวิทยุต้องฆ่าพยาน หญิงสาวก็กลับผลักเธอและวิ่งหนีไป แต่วิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจโรเบิร์ตไล่ตามและทุบตีเขาด้วยก้นปืน เธอชื่อเอลิซาเบธ เธอแค่มาเดินเล่นในป่า ไม่เคยว่าจะได้เห็นฉากฆาตกรรมโหด ตอนนี้กำลังถูกตำรวจชั่วร้ายคุมไว้อยู่ เอลิซาเบธตัวสั่นและอ้อนวอน สัญญาว่าจะเก็บเป็นความลับ เธอไม่เห็นอะไรเลย แต่มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรือ เธอไร้เดียงสาเกินไป ตำรวจไม่อยากฟังเธอพูดอีกต่อไป ทั้งสองคนลากเอลิซาเบธมา เตรียมยิงเธอให้กลายเป็นศพอยู่ที่นั่น ในขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขารีบหยิบก้อนหินแล้วขว้างไปที่ป่าหลังตำรวจ ตำรวจก็หันมามอง เอลิซาเบธตัวสั่นจนควบคุมไม่ได้ ชายคนนี้ถือปืนยืนมาอยู่ข้างหลัง ข่มขู่ตำรวจ โรเบิร์ตก็ไม่ธรรมดา บังเอิญหันหัวมา พูดว่าถ้ายิงฉัน แล้วชีวิตของเขาก็จะพินาศด้วย ชายคนนั้นเห็นแล้วบอกให้เอลิซาเบธหนีไป ตอนที่เธอค่อยได้สติ วิ่งเข้าไปในป่าลึก เมื่อเจ้าหน้าที่หญิงหยิบปืนขึ้นมา ชายคนนั้นกับเอลิซาเบธวิ่งเข้าไปในป่า เธอถูกตำรวจมัดมือ หนีมาเก้าวันเก้าคืน หนีเข้าที่ที่หนึ่ง เอลิซาเบธเอาเลื่อยขึ้นมาจะตัดเชือก แต่เลื่อยเป็นโคลนเกินไป เธอยังคงเอาของมีคมมาใส่ในอ่าง ถูอย่างต่อเนื่องแต่บังเอิญไปชนถังแก๊ส ตำรวจที่ไล่ตามมาได้ยินเสียงดังในห้อง สองคนต่างมองหาเอลิซาเบธ มีแต่ตำรวจหญิงเท่านั้นที่ทำปืนหาย เธอบอกให้โรเบิร์ตเอาปืนให้เธอ เขาปฏิเสธคำขอของเธอ ทำปืนตัวเองหาย และยังจะมาเอาของคนอื่น ได้คืบจะเอาศอก ตอนนี้เอลิซาเบธอยู่ในห้อง ตัดเชือกได้แล้ว เธอพบมีดสั้นในกล่องเครื่องมือ ซ่อนไว้ที่เอว เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเดินตามรอยมาก็พบเธอ เธอเดินเข้ามาบอกว่าเธอเป็นตำรวจที่ดี สิ่งที่เอลิซาเบธเห็นไม่ใช่ความจริง ผู้หญิงคนนี้ชื่อเอลิซาเบธ เธอเห็นการฆาตกรรมของตำรวจหญิงด้วยตาของตัวเอง แล้วเธอก็ค้นพบเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงและเพื่อนร่วมงานได้ล้อมเธอไว้เพื่อกำจัดเอลิซาเบธ แล้วเธอจะเชื่อใจตำรวจหญิงต่อไปหรือไง รอเธอเข้ามาใกล้ เอลิซาเบธจึงใช้มีดแทงขาเธอ แล้ววิ่งหนีอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงรีบโทรแจ้งโรเบิร์ตว่าตัวเองถูกเอลิซาเบธแทง ศัตรูหนีเข้าป่า ต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงใช้มือดึงมีดออกมา แล้วเอาเชือกบนโต๊ะ พันผ้าพันแผลให้แน่นเพื่อห้ามเลือด เจ็บมาก เธอเดินออกมา วิ่งออกไปร้องขอความช่วยเหลือโรเบิร์ตได้ยินเสียงดังก้าวไปข้างหน้าพันแผลให้มากขึ้นหลังจากนั้นช่วยตำรวจหญิงที่ชายป่ายังไม่ไปไหนไกลหัวหน้าของพวกเขาก็ปรากฏตัวดูสภาพลูกน้องเขาบอกโรเบิร์ตถ้าช่วยตำรวจหญิงจะพลาดโอกาสที่จะฆ่าคนทำไมไม่จัดการเธอซะจะได้ไม่เป็นภาระหลังจากครุ่นคิดโรเบิร์ตแก้เชือกของเพื่อนร่วมทีมออกและบีบมือของเธอไม่นานถ้าตำรวจหญิงก็ตายเพราะเสียเลือดมากเกินไปแฮงค์สั่งให้โรเบิร์ตไล่ตามเอลิซาเบธส่วนเขาถือปืนไปที่บ้านของเธอโรเบิร์ตกอดเพื่อนร่วมงานหญิงที่เสียชีวิตจุมพิตที่ริมฝีปากของเธออย่างลึกซึ้งเขารู้สึกว่าเขาจะล้างแค้นเธออย่างแน่นอนเมื่อตอนที่กำลังอุ้มเธอกลับผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าโรเบิร์ตไปไปที่ตรอกแคบๆนี่ไม่ใช่คนที่แทงเธอเหรอโรเบิร์ตทิ้งตำรวจหญิงลงบนพื้นไล่ตามเอลิซาเบธไปถึงตอนนี้เธอก็วิ่งขึ้นไปบนภูเขาโคลนตอนที่เธอลื่นล้มโรเบิร์ตก็พุ่งเข้ามาดันเธอลงไปที่พื้นเพื่อบีบคอเธอให้ตายขายาวของเธอถีบไปโดนเป้าของเขาเอลิซาเบธหันหลังและวิ่งไปตามไหล่เขาโรเบิร์ตยิ่งโมโหไล่ตามเธอมาหลังจากนั้นเธอก็ใช้มีดลงที่พื้นเพื่อโจมตีเขาโรเบิร์ตคว้ามาได้อย่างง่ายดายแทงโดนไหล่ของเอลิซาเบธคิดว่าจะจบแล้วหรือไงไม่ไม่นางเอกของเราก็น่าทึ่งเช่นกันเอื้อมมือไปแตะปืนที่เอวเขากระสุนนัดสองนัดดังขึ้นโรเบิร์ตและตำรวจหญิงได้กลับมาพบกันทันทีผู้หญิงคนนี้ชื่อเอลิซาเบธเดิมที่เธอไปเดินเล่นในป่าไม่ได้คิดว่าจะบังเอิญได้มาเห็นการฆาตกรรมของตำรวจหลังจากนั้นก็ถูกตำรวจชั่วไล่ตามฆ่าณตอนนี้หัวหน้ากำลังโทรไปหาโรเบิร์ตแต่ติดต่อไม่ได้แฮงค์บุกเข้าไปในบ้านของเอลิซาเบธเพียงแต่ไม่มีวี่แววของใครหันกลับมาก็เห็นรูปผู้หญิงบนกำแพงนี่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานสถานีตำรวจของเขาหรือในใจก็มีแผนรีบโทรหาเพื่อนร่วมงานทันทีได้เบอร์โทรศัพท์ลุงของเธอมามาร์กอยู่ด้านนี้เอลิซาเบธกลับมายังที่ที่เธอทิ้งกล้องไว้เอาหลักฐานการฆาตกรรมของตำรวจหญิงเมื่อเขาวิ่งเข้าไปในป่าพบว่าเท้าของโรเบิร์ตตายแล้วสั่งให้ลูกน้องจับเพื่อนร่วมงานหญิงทันทีและโทรข่มขู่มาร์คสั่งให้เขาค้นหาและฆ่าเอลิซาเบธถ้าไม่จะจัดการกับของเขามาร์คก็ปฏิเสธไม่ได้บังเอิญที่เอลิซาเบธได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเขาก็ยังเจอเธอเธอก็รีบวิ่งหนีไปเดิมที่ตั้งใจแกล้งทำเป็นเห็นด้วยกับแฮงค์ใครจะคิดว่าเอลิซาเบธจะได้ยินอธิบายไม่ถูกเลยตอนนี้เอลิซาเบธวิ่งไปที่บ้านไกล ฮ่าฮ่าเจ้าของบ้านคิดว่าเธอจะมาทำร้ายเพราะไม่มีเวลาอธิบายเลยลากเธอเข้ามาในห้องด้วยมาร์คยืนข้างนอกอธิบายให้เอลิซาเบธชัดเจนแต่มีสองอย่างที่ควบคุมสถานการณ์ได้จับหลานมาร์คไปที่จุดนัดพบพอเข้าไปข้างในก็พบว่าไม่พบเอลิซาเบธเขาก็โกรธมากประตูด้านหลังปิดลงกระทันหันเอลิซาเบธเอาปืนจ่อที่หัวเขาแฮงค์โกรธมากจนไม่แสดงความกลัวสั่งลูกน้องภายนอกฆ่าเพื่อนร่วมงานหญิงโดยตรงแต่ไม่ได้ยินปืนสักทีปรากฏว่ามาร์คมาจัดการลูกน้องเขานานแล้วหลังจากนั้นตำรวจจำนวนมากก็ล้อมบริเวณนอกบ้านปรากฏว่าเป็นแผนของเอลิซาเบธและมาร์ค ยี่สิบ นาทีที่แล้วเอลิซาเบธโพสต์หลักฐานฆาตกรรมตำรวจเลวอไลน์
人证据上传到了网上。恼羞。
แฮงค์โกรธมากถือปืนจ่อไปทางเอลิซาเบธเสียงปืนลั่นเงาคนล้มลงอีกสักพักเขาก็ก้าวออกมาข้างนอกท้องของเขาได้รับบาดเจ็บทรุดตัวกลางวงตำรวจห่างจากนั้นไม่ไกลเอลิซาเบธยืนอยู่นอกบ้านอย่างภาคภูมิใจเธอคิดถึงพ่อของเธอที่ตายไปลูกสาวของเขาไม่ใช่คนขี้ขลาดอีกต่อไป